I want the power, but I want the love and respect first. On top of this tower, I'm just checking on my net worth. I come for what's ours. You just only want to check first. I come for what's ours. Unless I come for your neck first.
มาแล้วค่ะ สี่ ประตูราคาไม่เกิน
I want the power,
สี่ แสนบาทต้องคันนี้ Mitsubishi Triton ปี
but I want the love and respect first. Said I want the power,
สองพัน สิบเอ็ดค่ะคันนี้นะคะ
but I want the love and respect first.
พิเศษไปเลยสำหรับล้อแม็ก
Yeah, I want the power,
ใหม่เราให้ไป
but I want the love and respect first.
ทั้งสี่ เส้นนะคะ
Yeah, I want the power, the love and respect first.
เครื่องยนต์อยู่ที่ สอง พันห้า ปีสองพันสิบเอ็ด
Uh.
ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่เอาจากคลิปนี้ไปส่วนลด สองหมื่นเก้าพัน บาททันที เหลือเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ
Love and respect first.
เพิ่ม ความคุ้มให้กับรถคันนี้ เบาะหนังทั้งคัน
Love and respect first.
ไม่แค่แสนกว่า
I want the power.
ได้ไปใหม่มากๆค่ะ
I want the power. Yeah, I want the power. The love and respect first. The love and respect first.
สำหรับไททันคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ระบบ สี่ สูบค่ะ ตัวนี้นะคะให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะกับคันนี้นะคะ Mitsubishi สี่ ประตูค่ะ ใครนะคะอยากได้ผ่อนเบาๆนะคะ และอยากได้เป็น สี่ ประตูคันนี้ไม่
The love and respect first.
ควรพลาดนะคะ
On top of this tower,
ราคาเปิดตัวนะคะ สามแสน เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
I'm just checking on my net worth.
ลดไปเลยทันที
I come for what's ours.
สองหมื่นเก้าพัน บาทเหลือเป็นแค่ สามแสนห้าหมื่น
You just only want to check first.
บาท เท่านั้นนะคะ
I come for what's ours.
จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนได้นาน สูงสุดถึง
Unless I come for your neck first.
เจ็ดปี แปดสิบสี่งวดค่ะ
Uh.
ติดต่อหงได้เลยนะคะ
I want the power,
ที่ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า สามศูนย์
but I want the love and respect first.
เจ็ดสาม หนึ่ง มาหาได้ที่ เต็นท์นอบออโต้คาร์นะคะสำหรับวันนี้ก็
Said I want the power, but I want the love and respect first.
สวัสดีค่ะ
Yeah, I want the power.